สวัสดีครับผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการฟังแล้ว เก็ต Podcast วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเทคนิคที่น่าสนใจมาก นั่นคือ Body Scan หรือการสแกนร่างกาย ก่อนเริ่มให้ผมถามคำถามหนึ่งนะครับ มีใครบ้างที่เคยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนหลุดจากร่างกาย เหมือนจิตใจไปอยู่ที่อื่น แต่ร่างกายยังอยู่ที่เดิม หรือบางทีก็นั่งทำงานทั้งวัน แล้วเพิ่งมาสังเกตได้ว่าไหล่เราตึงขนาดไหน นี่แหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคที่เราวิ่งไล่เวลา มีเทคโนโลยีเป็นเพื่อนคู่คิด หลายครั้งเราลืมเชื่อมต่อกับร่างกายของตัวเอง เราอาจจะรู้สึกเมื่อยล้า ปวดหลัง หรือตึงเครียด แต่ไม่ทราบสาเหตุหรือไม่รู้จะจัดการยังไง วันนี้ผมจะมาแนะนำ Body Scan หรือเทคนิคการสแกนร่างกาย ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของ Mindfulness ที่จะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับร่างกายอย่างลึกซึ้ง เรียนรู้ที่จะฟังสัญญาณจากร่างกาย และสร้างความตื่นรู้ที่แท้จริง โอเค งั้นมาเริ่มกันที่ Body Scan คืออะไรกันก่อน Body Scan ก็คือเทคนิคการฝึกสมาธิที่เน้นการสังเกตความรู้สึกในร่างกายทีละส่วน เริ่มตั้งแต่ปลายเท้าไปจนถึงศีรษะ หรือในทิศทางตรงกันข้าม ที่สำคัญคือ Body Scan ไม่เหมือนกับการออกกำลังกายหรือการนวดนะครับ เราไม่ได้เน้นการเปลี่ยนแปลงร่างกาย แต่เราจะเน้นการสังเกตและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น โดยไม่พยายามแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไร เอาง่ายๆ คือ เป็นการทักทายร่างกายของเราเอง การไปเยี่ยมเยียนแต่ละส่วนที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจมานาน คุณผู้ฟังคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำแล้วได้อะไร ผมขอยกประโยชน์มาให้ฟังเลยนะครับ ด้านร่างกาย ลดความตึงเครียดในกล้ามเนื้อ ปรับปรุงคุณภาพการนอน เพิ่มความยืดหยุ่นและการไหลเวียนของเลือด และช่วยให้เราตระหนักถึงอาการปวดหรือความไม่สบายก่อนที่จะรุนแรง ด้านจิตใจ เพิ่มความสงบและผ่อนคลาย ลดความวิตกกังวล พัฒนาความตื่นรู้และสมาธิ เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ และที่น่าสนใจคือ การวิจัยพบว่าการฝึก Body Scan เป็นประจำ ช่วยลดระดับฮอร์โมนเครียด และเพิ่มการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายพักผ่อนและฟื้นฟูครับ โอเค งั้นเรามาดูกันก่อนว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องเตรียม สถานที่เงียบ ไม่มีสิ่งรบกวน เสื้อผ้าสบายไม่รัดรูป เวลา สิบห้าถึงสี่สิบห้า นาที สำหรับผู้เริ่มต้นควรเริ่มที่ สิบถึงสิบห้า นาที เสื่อหรือที่นอนสำหรับนอน หรือเก้าอี้หากต้องการนั่ง ข้อควรระวัง ไม่ควรฝึกหลังอาหารเต็มที่ หากมีปัญหาสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ก่อน อย่าลืมปิดมือถือหรือเปิดโหมดเงียบด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูขั้นตอนการฝึก Body Scan แบบละเอียดกัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง การเริ่มต้น สองถึงสาม นาที นอนหงายบนพื้นราบ แขนวางข้างลำตัว ขาเหยียดตรง หลับตาเบาๆ หรือมองไปที่จุดหนึ่งบนเพดาน หายใจเข้าลึกๆ สามถึงห้า ครั้ง แล้วปล่อยให้การหายใจเป็นไปตามธรรมชาติ ตั้งใจที่จะสังเกตร่างกายโดยไม่ตัดสิน ขั้นตอนที่ สอง เริ่มจากปลายเท้า หนึ่งถึงสอง นาทีต่อส่วน หันความสนใจไปที่ปลายเท้าขวา สังเกตความรู้สึก อุ่น เย็น มีแรงกระดัน หรือไม่รู้สึกอะไร ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร เพียงสังเกต หายใจเข้าผ่านปลายเท้า หายใจออกปล่อยความตึงเครียด ทำซ้ำกับปลายเท้าซ้าย ขั้นตอนที่ สาม เลื่อนขึ้นทีละส่วน ทำแบบเดียวกันกับฝ่าเท้าและหลังเท้า ข้อเท้าและน่อง เข่าและต้นขา สะโพก ท้องและเอว หลัง อก ช่วงไหล่ แขนและมือ คอ ใบหน้า ศีรษะ สิ่งที่อาจพบระหว่างฝึก หนึ่ง ความคิดวอกแวก ปกติมาก กลับมาสังเกตร่างกายใหม่ สอง หลับ ไม่เป็นไร ให้ตื่นแล้วฝึกต่อ สาม ไม่รู้สึกอะไรในบางส่วน เป็นเรื่องปกติ สี่ รู้สึกปวดหรือไม่สบาย สังเกตโดยไม่ต้องแก้ไข หากปวดมากให้ขยับตัวเล็กน้อย หากเป็นอาการรุนแรงให้หยุดและปรึกษาแพทย์ การฝึก Body Scan แบบนั่ง เหมาะสำหรับที่ทำงาน หรือเมื่อไม่สามารถนอนได้ นั่งตัวตรง เท้าแนบพื้น ทำแบบเดียวกันแต่ใช้เวลาสั้นลง Body Scan ระหว่างทำกิจกรรม ระหว่างเดิน สังเกตการสัมผัสเท้ากับพื้น ระหว่างกิน สังเกตความรู้สึกในปาก คอ กระเพาะอาหาร ระหว่างทำงาน สังเกตอิริยาบถ ความตึงเครียดในไหล่ Body Scan สำหรับการนอนหลับ ทำก่อนนอน ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ใช้เสียงธรรมชาติหรือเพลงเบาๆประกอบ เน้นการปล่อยวางมากกว่าการสังเกต เอาล่ะ มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้ คือปัญหาที่พบบ่อยและวิธีแก้ไขกันนะครับ ปัญหาที่หนึ่ง ไม่รู้สึกอะไรเลย ผมบอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องปกติ ความรู้สึกไม่รู้สึกอะไร ก็เป็นความรู้สึกหนึ่ง หรือลองกดเบาๆ หรือขยับส่วนนั้นเล็กน้อย ปัญหาที่สอง คิดเรื่องอื่นตลอดเวลา นี่เป็นธรรมชาติของจิตใจครับ ไม่ต้องหงุดหงิด เมื่อสังเกตได้ว่าคิดเรื่องอื่น ให้กลับมาสังเกตร่างกาย ปัญหาที่สาม หลับระหว่างฝึก แสดงว่าร่างกายต้องการพักผ่อน ลองฝึกในท่านั่งหรือเปิดตาเล็กน้อย ปัญหาที่สี่ รู้สึกปวดหรือไม่สบาย สังเกตโดยไม่ต้องแก้ไข หากปวดมากให้ขยับตัวเล็กน้อย หากเป็นอาการรุนแรง ให้หยุดและปรึกษาแพทย์ ส่วนถัดไป ผมอยากแชร์เทคนิคการสร้างนิสัย และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้เริ่มต้น เริ่ม สิบ นาทีทุกวัน เวลาเดิม ใช้แอปหรือเสียงไกด์ในช่วงแรก บันทึกประสบการณ์และความรู้สึกหลังฝึก การพัฒนาขั้นสูง เพิ่มเวลาเป็น สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ฝึกโดยไม่ใช้เสียงไกด์ ผสมผสานกับเทคนิค Mindfulness อื่น ๆ การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ก่อนการประชุมสำคัญ ใช้เมื่อรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล ใช้เป็นการเตรียมตัวก่อนการฝึกสมาธิแบบอื่น ๆ ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ ผมอยากสรุปให้ฟังว่า Body Scan เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการสร้างความตื่นรู้และเชื่อมต่อกับร่างกาย ไม่ใช่แค่เทคนิคการผ่อนคลาย แต่เป็นประตูสู่การเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น การฝึกอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราตระหนักถึงสัญญาณของร่างกายและจิตใจมากขึ้น รู้จักดูแลตัวเองได้ดีขึ้น และสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับการฝึก Mindfulness ในด้านอื่น ๆ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า Body Scan ไม่ใช่การแข่งขันหรือการสอบ แต่เป็นเวลาให้ของขวัญกับตัวเอง เวลาแห่งการเงียบสงบ และการเชื่อมต่อกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือตัวเราเอง เริ่มต้นวันนี้ลองฝึก Body Scan สิบ นาทีก่อนนอน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจของคุณ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรายการ ฟังแล้ว Get Podcast และจำไว้นะครับว่า ร่างกายคือบ้านของเรา การเรียนรู้ที่จะฟังและเข้าใจมัน คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ